สวัสดีครับ ผมช่างกรครับ เพจอุปกรณ์โซลาร์เซลล์และปั๊มน้ำดีซีนะ วันนี้ผมมาติดตั้งปั๊มน้ำนะครับที่ อำเภอกันทรวิชัยนะครับ บ้านหนองแวงนะฮะ ตำบลโคกพระนะครับ กันทรวิชัยมหาสารคามนะครับ จะเป็นปั๊มสามนิ้วนะครับ ลูกค้าจะใช้ดูดเป็นบ่อบาดาลนะครับ ตัวนี้ ก็ความลึกอยู่ยี่สิบเมตรนะครับบ่อน้ำอยู่ระดับสี่เมตรนะครับ แต่ลูกค้าบอกว่าน้ำเยอะนะฮะก็ เลย ปั๊มตัวนี้มาลองดูดดูนะฮะปกติก็ใช้ปั๊มไฟฟ้าอยู่สองนิ้วนะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ นี่นะครับเป็น แผงนะครับ สองแผงท่อดูดเดิมลูกค้าเป็นสองนิ้วนะครับ สูบจากบาดาลนะฮะ เป็น บ่อบาดาลนะครับ ตัวเดิมเป็นปั๊มไฟฟ้าครับ ก็ นี่เอาโซลาร์เซลล์มาสูบแทนนะครับ สามนิ้วก็ได้น้ำ ไม่เต็มท่อนะครับเพราะว่าท่อดูดเล็กนะครับ ท่อดูดไม่สามนิ้วไม่เต็มสามนิ้วครับท่อดูดแค่สองครับ ก็จะได้น้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะก็ได้เท่าท่อสองนิ้วครับ ดูน้ำนะครับที่ ปลายท่อนะครับ
มาแล้ว มันจะหล่นใจอันนี้
ดูน้ำหน้าปั๊มนะครับท่อเข้าสองนิ้วนะฮะ ก็จะไม่เต็มท่อนะครับ ไม่เต็มท่อฮะเพราะว่าปั๊มเรามันจะเป็นสามนะครับ ถ้าน้ำเข้าสองคือปริมาณน้ำที่เข้ามามันจะน้อยกว่าปริมาณน้ำที่ปั๊มทำได้นะฮะ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด หนึ่งครับช่างกรครับ ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ สวัสดีครับ